สวัสดีจ้า สวัสดี เอ่อ พี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้สาวอีสาน มื้อนี้แป๋วได้พามา เอาบุญมาฝากจ้า มื้อนี้แป๋วได้มาไอ้ทำบุญที่ เอ่อ วัดลองคอนอังกฤษค่ะ อยู่ ยู เค นะ ลองคอน ยู เค นะคะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็แป๋วก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เลยเอาบุญมาฝากสุขุทุกคน แป๋วก็มากับ อ่า ลูกสาวจ้า น้องธัญญากับบ๊อบบี้ค่ะ กำลังเบิ่งของอยู่ เดี๋ยวแป๋วสิพาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะว่า อ่า เพิ่นเขาเจ้ามีหยังแหน่ มีหยังขายแหน่จ้ะ รับรองว่ามีทุกอย่างจริงๆค่ะ ขนาดอยู่ประเทศอังกฤษก็ยังมีทุกอย่างจ้ะ เบิ่งโลดจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง นี่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วพาดูเนาะ ทุกอย่างเลยนะคะเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้พาชมบรรยากาศนะคะร้านแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านแรกนี่คือนี่เลยค่ะ ชุดผ้า ผ้าไอ้ผ้าฝ้ายเนาะ แล้วก็ของประดับเยอะแยะมากมายค่ะ ให้ก็ไอ้อยู่เมืองไทยได้จ้ะเด้อเบิ่งดูจ้ะ อันนี้คือวัดลองคอน ยู เค นะคะ อันนี้คือ
ดูนะคะร้านนี้เป็นเป็นพลอยแท้นะคะ
พลอยแท้ค่ะของแม่ค่ะ
แม่ค่ะ ไม่
นี่ค่ะ
สามเก้า
อันนี้คือแม่อะไรคะ
เป็นหยกค่ะแม่สมศรีค่ะ
แม่สมศรีค่ะ
สมศรีฮอตร็อกนะคะ อันนี้เป็นหยกนะคะ แล้วก็เราก็มี
สวยมากเลยค่ะ
นี่นะคะสวยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ขอนำเสนอนะคะปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ปลุกเสกใหม่ได้เลยนะคะ
โอ้จ้า
นะคะ
นี่ค่ะ
นี่มาจากคำชะโนดนะคะ
คำชะโนดเลยใช่ไหมคะเออ
ค่ะอันนี้เป็นของเราเป็นหินแท้และพลอยแท้นะคะ
ค่ะค่ะ
พลอยอันนี้เป็นหินนะคะเขาเรียก amethyst นะคะ
โอ้จ้า
เป็นหินแท้แล้วก็เงินแท้นะคะ
จะเจอแม่ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะเจอได้ทุกงานวัดเลยค่ะ
ทุกงานวัดเลยค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ทุกงานวัดเลยค่ะ
ทุกงานวัดเลยนะคะ
ไปได้ทุกงานวัดเลยนะคะ
นี่ค่ะแม่ก็มีของสวยๆงาม
แล้วก็งานไทยนะคะ งานไทยปีหน้านะคะ
ค่ะ
I've got your phone, so I.
โอ้ thank you
<laughs>
Yeah.
วิดีโอ
All right.
งานไทยปีหน้านะคะ
ค่
Hello.
งานไทยปีหน้าของคุณแจ็คกี้ค่ะ
ะ
ไปได้ทุกงานเลยนะคะ
อืมโอเคค่ะงั้นก็
ขอบคุณนะคะ
I'm I'm Mister Horrocks, uh,
เราก็ เอ่อ <laughs> เอ่อ
the wife of Somti. Yeah. But
อยู่ไว้สมศรี
yeah.
<laughs>
<laughs> Right.
เราก็จะขออนุญาตเอาคลิปนี้นะคะ ลง YouTube นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ
ลงเลยค่ะ ลงเลยค่ะคนไทยนะคะ
อ่า ยังไงก็
เข้ามาที่เมืองที่นี่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ที่อังกฤษเนาะ
เขาชอบมากเลยค่ะของที่เอามาจากเมืองไทย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้เรามาจากเมืองไทยเลยนะคะ
นี่ให้ดูเลยค่ะให้ดูเลยค่ะว่าสวยงามแค่ไหนนี่ค่ะ
มาจากเมืองไทยนะคะ ของสวยมากเลยค่ะเราใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำนะคะนี่นะคะ
สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็ใส่นะคะนี่
นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยปลุกเสกเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ของปลุกเสกเรียบร้อยนะ ของสวยๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อแบบว่าสั่งเมืองไทยว่าคิดว่าเราจะขายแพงไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราขายถูกกว่ากว่ากว่าเมืองไทยอีกนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวแป๋วรีวิวนะคะ ว่ามีอะไรมั่งคะ
นี่จ้ะ
นี่ค่ะ
มาดู มาดูของเรา
เดี๋ยวไปถวายอันนี้ก่อนเนาะ
สวยงามมากมายเลยค่ะ
เนี่ย
นี่
สวยงาม
สวย งามมากเลยค่ะงามอีหลีเลยจ้ะเด้อทั้งอีสานทั้งไทยเลยจ้ะ
เอาแล้วก็ไปให้ แพง
ไปเลยค่ะคนทั้ง
เอาไปเลยค่ะ ให้หลวงพ่อปลุกเสก
ภาษลูกภาษา
นี่สร้อยเท้า
นี่จ้ะใส่แล้วไม่ลอกว่าสันวามึงรู้จ้ะงามคักงามแน่จ้ะสวยงามมากมายเลยค่ะ
ของหลุย สร้อยเท้าหลุย ดูก่อนนะจ๊ะสี่คู่สิบต่างหูนะจ๊ะ
นี่ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะนี่
ไปเลือกดูก่อนเลยจ้ะ
มี
อันนี้
ต่างหูด้วยสวยงามมากมาย
แท้นะคะหินแท้นะคะ หินแท้หยกแท้นะคะ
นี่ค่ะ ราคาเป็นกันเองเลยนะคะ
จับดูนะคะ จับดูค่ะ
<laughs>
จับจับดูเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะหินหินแท้หยกแท้ค่ะมาจากเมืองไทยนะคะ
ราคาไม่แพงค่ะแม่บอกว่าราคาไม่แพงค่ะ นี่
เอามาจากเมืองไทยเลยจ้ะ
จ้ะ นี่ค่ะ สวยงามมากมายเลยค่ะ อันนี้คือร้านที่สองเองนะคะ นี่ ใครที่สนใจก็แบบเจอร้านแม่ได้ทุกทุกทุกงานไทยเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูแผนกนี้เลยค่ะ แผนกนี้คือ ชุดสวยเสื้อสวยมาจากเมืองไทยเลยจ้า นี่ค่ะ ขอดูแม่ค้าหน่อยค่ะ แม่ค้า แม่ค้าเสื้อแม่ค้าสวยมากเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมจ๊ะ สวยงามมากมายเลยค่ะ มีนี่ชุดไทยพร้อมส่งในอิงแลนด์เลยนะคะ นี่ค่ะ มีเบอร์โทรมีอะไรเรียบร้อยนะคะ นี่ใครที่ชอบ เจอได้ที่ไหนร้านร้านนี้คือเจองานงานวัดได้ทุกทุกวัดเลยใช่ไหมคะ ทุกงานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เจอนี่ค่ะโอ้สวยค่ะ สวยงามมากมายเลยนี่ค่ะ
เอวยี่สิบสี่ครึ่ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมีทุกรุ่นทุกแบบเลยค่ะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ
จะได้
นี่ค่ะ
ก็อะไรอีกอ่ะ
สวยงาม เอาทั้งไทยทั้งอังกฤษนะจ๊ะเนาะ มาโซนอาหารกันบ้างจ้า อ้าว ใครอยากกินลูกชิ้นปิ้งจ้า อันนี้ร้านพี่ฝนนะคะเด้อ ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้ง มีทุกอย่างเลยจ้าเด้อ นี่ค่ะ มีทั้งอ่า ไอโอ้ย มีอย่างแน่นี่
ตัวเนื้อปิ้ง
อืมข้าวเหนียวปิ้ง ส้มปลาส้มเนาะลูกชิ้นเนาะของของหวานมีทุกอย่างเลยมึงรู้จ้ะขนมเปียกปูน ขนมเม็ดขนุนเนาะฝอยทอง นี่แผนกนี้มาเลยอันนี้ราคาก็เป็นกันเองนะคะ ราคาก็ประมาณนี้เลยไม่แพงค่ะสำหรับอ่าอยู่ ยู เค เนาะอันนี้ก็มีอะไรมั่งมีลูกชิ้นน้ำจิ้มเด็ดนะคะ ลูกชิ้นปลาไส้กรอกหมูปิ้งนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม เป็นตาแซ่บค่ะจ้าบังดูจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นตาแซ่บนะจ้าเนาะโอ้ยมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ <laughs> นี่จ้า
อ๋อเห็นเสื้อมันอยู่ตักเสื้อมันอยู่ เออ
ปิ้งกันร้อนๆเลยนะจ้าเด้อ
แต่ดอกไม้
ฮ้อนๆเลยจ้าฮ้อนๆเลยจ้า
ย่างกันสดๆเลยจ้า ตักเสื้อมันตัวเท่าไหร่ ฮะ เสื้อตัวเท่าไหร่
นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ท้องห้องแล้วจ้าอันนี้แล้วทีนี้ร้านนี้ก็กล้วยทอดนะคะ นี่กล้วยทอดกล้วยทอดเนาะ
ไปทอดจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บนะจ้า
อ้าวมากันแล้วเหรอ
อ่า อันนี้คือของอ่าสินค้าเสื้อผ้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวแอมเวย์ค่ะ
นี่สาวเอ็มเวค่ะสาวเอ็มเว นี่ค่ะ
So, Mister Charles
มีเยอะแยะมากมายนะคะ สินค้านะคะ ใครสนใจก็
นี่
นี่ค่ะ
อันนี้อยากอยากสวยอยากหน้าเด้งอยากสาวนี่มานี่เลยค่ะ
อยากหน้าเด้งอ่านี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ ใครสนใจก็นี่ค่ะ พี่จีคนสวยค่ะ <laughs> งานวัดเกือบทุกงานเนี่ย
งานวัด
เจอได้เลยค่ะ งานวัดเกือบทุกงานนะคะลองคอนนะคะวัดที่นี่คือวัดลองคอนนะคะ นี่คือนี่
หยิบไปได้เลยค่ะ
อันนี้แสดงว่าฟรีใช่ไหมคะเนี่ย
ฟรีค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ของ Happy New Year ของอันนี้ค่ะ ของวัดลองคอนเลยนะคะ
อารัธนาญาณ
วัดพระสิงห์ ยู เค อ๋อ วัดพระสิงห์
พระรัตนตรัย
ค่ะ
วัดพระสิงห์ ยู เค ลองคอนนะคะ นี่ค่ะ โอเค มาโซนนี้ค่ะ โซนนี้มีอะไรมั่ง เยอะแยะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค มาดู อันนี้ฮาโลวีนค่ะ ฮาโลวีน
And after that we will respect for Parikar Bhante or Aratana
สวัสดีค่ะ
And the
สวัสดีฮาโลวีนค่ะ สวัสดีค่ะ
I think tomorrow is Saturday, we would like to
เออ
and the main
ฟรีค่ะ ฟรี โอ้ย แจกเด็กๆนะคะ เออค่ะ โอเคค่ะ มาดูโซนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โซนนี้คืออ่าเครปกรอบนะคะ นี่ ร้านนี้มีของอร่อยๆ มีขนมครกค่ะ ขนมครก นี่ ปลาร้านะคะ โอ้ย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยดีแท้จ้ะ <laughs> พ่อค้า <laughs> ฮัลโหล <laughs> แกตั้งใจมาก <laughs> กลัวเรียงไม่สวย <laughs> นี่ค่ะ
เอาขอเชิญทุกท่านเข้าประรำพิธีนะเขาจะได้เริ่มพิธี
ให้มีทั้ง เครปนะคะ ทั้งขนมครกนะคะนี่หน้าตาพ่อค้าตั้งใจมากเลยโอเคค่ะมาดูโซนนี้ค่ะ
นมัสการพระรัตนตรัยร่วมกันนะฮะ
โซนนี้คือหมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ปิ้งค่ะหมูปิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอทุกท่านนะคะ
นี่สมุนไพร
เอ่อได้นั่งแล้วก็นะคะ
มีทั้งอ่า สมุนสบู่สบู่สมุนไพรด้วยนะคะ
เอ่อ นอบน้อมนะคะ
มีสบู่น
สบู่เบนเน็ตค่
ทำสมาธิ
ะค่
ะ
สัก
ะ
นะคะ
โอ
ขอค้วามสงบกันสัก
เออปฏิทินแถมฟรีด้วยค่ะนี่ค่ะมีปฏิทิน
หนึ่งนาทีก่อนที่เราจะบูชา
สำหรับปีใหม่ด้วยนะคะแถมฟรีด้วยค่ะ
นะคะ พระรัตนตรัยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอนอบน้อมจงบังเกิด
อันนี้คือลูกชิ้นโอ้
แด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธอันสูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง
ลูกชิ้นแล้วก็ไข่ แสดงว่าทำ
คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ
นี่เยอะแยะมากมายเลยมันมีอะไรมั่งเยอะแยะเลย
รวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย
อ๋อก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ด้วย
ให้พวกเราศาสนิกชนทุกคนได้กราบไหว้
อ๋อ ข้างในหมูด้วยค่ะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยจ้า
จนถึงทุกวันนี้
นี่
ขอกราบนมัสการคณะ
อันนี้แจ่วแจ่วก็มีจ้ะแจ่ว
สงฆ์พระเถระทุกรูป
ค่ะ
นี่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 
ข้าพเจ้านางสาวนามนัส
อะไรคะ
อ่ากาแฟอี
หันสาย
กาแฟ
บี
โอ้
และคุณแพทย์ธรรมคำสอ่น
นี ค่ะ มีทุกอย่างจริงๆค่ะ
ที่ได้รับเมตตาจากท่าน
อ๋อผักอบโอ้ยน่ากินเนาะ
พระครู ธีรศักดิ์ให้มา
โอ้นี่จ้ะเป็นไงจ้านี่
ทำหน้าที่พิธีกร
มีทุกอย่างเลยนะคะนี่
สวัสดีกัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกๆท่าน
โอ้นี่ แครอทด้วยโอ้ ย เลิศค่ะเลิศมากเลย
ที่มาประชุมพร้อมเพรียง
อ้าว
ในงานบุญประเพณีทอดกฐินสามัคคี
มีร้านสุดท้ายของร้านนี้คืออาหารขบเคี้ยวนะคะมีแล้วก็อ่าพวกเครื่องครัวค่ะเครื่องครัวนะคะก็จะมี
ของวัดพระสิงห์ยู เค ซึ่งการนำเป็นพระประธาน
ขนมขนมเครื่องครัว
ในปีนี้คือคุณพราวอโศกวงศ์
อ่านี่ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และคุณพี่วราพรวงศ์
เยอะมาก โอเคค่ะ
ตลอดถึงท่านรองรองประธานและเจ้าภาพ
สวัสดีค่ะ
ทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะ
ขอความเจริญสงบร่มเย็น
อันนี้มี อ่ายาหม่อง
แห่งใจ
อย่ามอง
นะคะ
จงบังเกิดมีแด่
ค่ะดมแล้วดี ดีอย่าเป็นลมเลย
ดมแล้วดีเดียนบ่
ขอ
หายเลยเนี่ย
จ้าแล้วนี่ผ้า
อนุโมทนาสาธุบุญกับกัลยาณมิตร
เขาเอิ้นผ้าหยังนี่จ้า
ผ้าถุงสั้นจ้า
ญาติธรรมทุกๆท่านค่ะ
ผ้าถุงผ้าถุงผ้าอหย่างจ้าผ้า
ผ้าผ้าเล่าจ้ะผ้าเล่าเราจะซื้อให้มึงซื้อให้มึงขายถึกถึกร้านเนี่ย
ผ้าลาวอ๋อนี่จ้ะ
ลำดับต่อไปนะคะขอ
นี่จ้ะ ผ้าถุงผ้าลาว
ขอเชิญนะคะ
ผ้าถุงลาวจ้า
นะคะโอ้ยงามจ้ะงามมึงรู้จ้ะเออแบบสั้นนะคะ
จับได้เลือกได้เด้อจ้า
โอ้จ้า
จับแล้วซื้อน้ำ
รอ
มีทุกสีหลาย
เด้อค่ะ
นะคะเป็นผู้
สีจ้ามึงดูมึงดูมึงดู
นะคะจุดเทียนบูชา
นี่ค่ะ
นะคะพระรัตนตรัย
ขายไงล่ะจ้า
สิบห้าจ้า
ค่ะ และจุด
โอ้ยผืนละสิบห้าปอนด์นะบ่แพงเด้จ้ะเด้อ
เทียนน้ำมนต์นะคะอุทิศถวาย
มาไก่เด้อจ้ะมาไก่แถมนี่แล้วมีแต่ลาย
มาจากหนองคาย
จากนั้น
งามๆจ้ะมึงดูจ้ะ
พุ่นเด้อ
จุดเทียนถวายทาน
มีอันนี้ลายอ่ะ
นะขออาราธนาศีลห้าค่ะขอบคุณค่ะ
อู้งามจ้ะมีแต่ผืนงามๆเนาะจ้ะเนาะมีหอดยาหมอง เสื้อจ้าเสื้อจ้านี่ค่ะ เสื้อสวยๆก็มีจ้าเบิ่งดูจ้าเบิ่งงามบ่งามบ่ อืมมีแต่ตัวงามเสื้อใส่กับผ้าถุงเนาะจ้ะขายผ้าถุงแล้วก็มีเสื้อสวยๆด้วยจ้านี่เนี่ยมีทั้งสีแดงสีขาวนะคะ สีครีมสวยงาม อันนี้น้ำจ้า นี่แขนอยู่นี่ก็แม่นจ้านี่ ตัวงามๆสวยๆจ้า ขอบคุณนะคะ <laughs> แม่ค้าแม่ค้าอยู่ ยู เค นี่ใจดีทุกคนเลยค่ะแม่ค้าอะไร ไส้กรอกไส้กรอกนั่น หมูปิ้ง
ซื้อหมูปิ้งไง
Bob.
อ๋อ นี่ค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกนะ นี่ค่ะ
Sausage.
sausage อืม
แบงค์ห้ากันยังว่าเดี๋ยวหนูเอาเหรียญทอนให้ได้บ่
โอ้ยหอนหนาว
I don't like it.
อื ม
I don't like it.
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วพาไปดูโซนข้างบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีอีก แล้วก็เต็นท์ที่ทำสำหรับพระสงฆ์นั่งค่ะ
สวยคนสวย
เนาะ ตอนนี้คือ enjoy กิน sausage ก่อน
I want to get that sausage.